เอาเด้อ ถ้าผู้ใดชนะ จะให้เงินพันหนึ่ง
ถ้าผู้ใดแพ้
โอเคปะ
ถ้าผู้ใดแพ้ได้แบงนี้
โอเคครับถ้าถ้าผู้ใดชนะสิให้เงินพันหนึ่ง อ้าวพร้อมไป
วันเดียว
นี่เด้อเงิน อ้าวหนึ่งสองสาม เอา ยายกับหลาน
ดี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 
เร็ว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  <laughs> อ่าผู้ใดสิได้เงินพันเอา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  เอาผู้ใดสิได้เงินพันเอา เอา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 
ใกล้เช็ดแล้วเช็ดแล้ว
เย้ ผู้ใดได้เงินพัน
ลูกผิง
เดี๋ยวก่อนครับ นุ
ตบมือกว่า
เดี๋ยวขอตรวจก่อน
เอ้ยยายบ่ทันแล้วยายบ่ทันแล้วยายยังเผ็ดเด้อ
บุ้ยใช่ใช่เอาครับ เอาลุงบอยให้เงินมันทุจ้าก่อน
เอ้ ย สวยสวย
ดีจ้า
สวยสวย
อ่ะไปเลยเอาใส่ตู้ไว้
ลูกจะได้บ้างนี่
<laughs> ผู้ชนะครับ
เออโอเค
ตาตุ